สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนอนเช้าสตูดิโอนะครับและนี่คือรายการกินกิ้นกิน อี พี ที่สองนะครับ ซึ่งวันนี้เป็ดจะพาทุกคนมาทำข้าวต้มหัวงอกกันครับทุกคนซึ่งการทำข้าวต้มหัวงอกนะครับมันคือเป็ดไม่รู้ว่าภาษากลางเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรแต่ว่าภาษาอีสานบ้านเป็ดเนี่ยเขาเรียกว่าข้าวต้มหัวงอกการทำข้าวต้มหัวงอกได้มันต้องมีวัตถุดิบคือข้าวต้มมัดครับทุกคนข้าวต้มมัดหรือข้าวต้มโคนที่มันใหญ่ๆแบบนี้นะครับแล้วก็หลังจากที่เรามีข้าวต้มมัดเสร็จเนี่ยเราจะต้องมีน้ำตาลทรายครับเพื่อปรุงรสเขานะครับให้ความหวานนะครับเพราะว่าเนื่องจากอย่างนี้นะครับข้าวต้มมัดจะไม่เหมือนข้าวต้มผัดทั่วไปเพราะว่าข้าวต้มผัดทั่วไปเขาใส่น้ำตาลกับกะทิไว้แล้วแต่ข้าวต้มมัดเนี่ยจะได้ความหวานแค่กล้วยข้างในแต่ข้าวเนี่ยจะไม่ปรุงแต่งอะไรเลยดังนั้นเราก็จะมาเพิ่มความหวานกันและอย่างสุดท้ายคือนะครับทุกคน มะพร้าวขูดครับซึ่งตัวนี้เป็ดขูดเองกับมือเลยนะ <laughs> หน้าตามันก็จะเละๆหน่อยเพราะว่าแบบไม่ได้มืออาชีพเนี่ยทุกคนอุปกรณ์ของเราพร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวเราขั้นตอนแรกเป็ดจะ แกะข้าวต้มมัดนะครับแล้วก็หั่นเป็นชิ้นเอาลงใส่ถ้วยหลักเราไว้แล้วค่อยมาจัดจานกันนะครับทุกคน คือตรงนี้พูดบ่นอยากกินกับแม่มามาหลายวันแล้วแหละแต่ว่าก็บอกบอกแม่ไปซื้อมาให้คือเราไม่มีเวลาทำอะครับทุกคนข้าวต้มมัดนี้ก็เลยซื้อมาจากตลาดที่ร้านเขาทำแต่ว่าเราก็เอามานึ่งอีกรอบนึงเหมือนเอามานึ่งเป็นชั่วโมงเลยเหมือนเหมือนนึ่งอีกรอบนึงเพื่อความมั่นใจเนาะอย่างที่บอกกันช่วงนี้มันโควิดนะครับอย่างอย่างแบบว่าสมมุติว่าเราเราไปซื้ออะไรมาจากตลาดหรือซื้ออะไรมาจากที่อื่นนะครับอย่างแรกที่เราควรจะทำก็คือเราควรจะเอามาอุ่นให้มันได้ความร้อนกี่องศากี่องศาจำนวนกี่นาทีอย่างนี้ครับทุกคนครับอันนี้คือข้าวต้มมัดที่แกะออกมาใหญ่มากน่ากินมากมีถั่วดำด้วยนะครับถั่วดำอยู่ในนี้นะฮะวิธีการนะครับทุกคนเรามีมีดนะครับเราจะแบ่งเป็นชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ตามใจเราเลยนะครับอ่ะเป็ดจะไม่แบ่งชิ้นใหญ่มากนะครับเป็ดจะเอาชิ้น พอดีพอดีนะครับ กลัวมีดบาดมือต้องค่อยๆ นะครับอ่ะ มันเหนียวมากเป็ดบอกเลยมันเหนียวมาก มันคือข้าวต้มมัดข้าวเหนียวอ่ะมันไม่ใช่ข้าวเจ้าอ่ะทุกคนมันคือข้าวต้มมัดข้าวเหนียวมันไม่ใช่ข้าวเจ้าดังนั้นความเหนียวมันจะแบบ ระดับ ถ้าเป็นสิบอ่ะความเหนียวให้แปด <laughs> ถ้าเป็นสิบความเหนียวให้แปดโอเคชิ้นที่สองครับทุกคน แบ่งชิ้นนะครับทุกคนโอเค อ่ะ แบ่งชิ้นเรียบร้อย แบ่งไปเรื่อยๆนะครับจนกว่ามันจะหมดเลย อ่ะลงไปลงไปสิลูก ลงไปโอเค อ่ะ ใครอยากได้ชิ้นใหญ่ชิ้นเล็กนะครับไปทำตามได้นะมันทำกินง่ายแล้วก็ชิ้นใหญ่ชิ้นเล็กก็ขึ้นอยู่กับคุณเลยว่าอยากจะแบบ อยากจะทำชิ้นใหญ่แค่ไหนชิ้นเล็กแค่ไหนนะครับก็แล้วแต่มือเราตัดแล้วกันนะครับซึ่งจริงๆอ่ะ อยากจะทำข้าวต้มเองอยู่นะถ้ามีเวลาแต่อันนี้แทบไม่มีเวลาทำอะไรเลยนะครับดังนั้นก็เลยแบบว่าแบบอ่ะเดี๋ยวไว้ค่อยทำเองดีกว่านะครับเดี๋ยวไว้ อี พี หน้าๆรายการนี้อาจจะพาทำกับข้าวก็ได้นะฮะทุกวันเสาร์เวลาสองทุ่มตรงนะครับเป็ดลงรายการกินกิ้นกินทุกเสาร์นะครับในช่องนอนเช้าสตูดิโอนะครับฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องนอนเช้าสตูดิโอด้วยนะครับโอ้ยนี่ชิ้นใหญ่มากชิ้นใหญ่กว่าอันเมื่อกี้อีก <laughs> เป็ดจะทำประมาณสักสี่ชิ้นแล้วกันนะครับทุกคนเนาะความพอเหมาะพอดีนะครับอันนี้มัน อืมมัน โอ้ยไม่ออกโอเคชิ้นที่ห้า อ่ะหกกับเจ็ด เป็ดว่าอิ่มแล้วนะเป็ดทำสามดีกว่าเนาะเดี๋ยวกลัวมันกลัวมันไม่อันนั้นน่ะทุกคนกลัวมันเยอะไปกลัวแบบตัวเองกินไม่หมดนะครับอันนี้เอาไว้เก็บไว้ให้แม่ทำเก็บไว้ให้แม่ทำ เจ้าให้ดู เนี่ยครับ อันนี้คือสามชิ้นที่เป็ดที่เป็ดตัดแบ่งมาเป็ดจะคลุกแบบนี้เป็ดจะคลุกนิดเดียวก่อนคลุกให้เขาได้แบบเนื้อมะพงมะพร้าวเข้ากันไปนิดนึงเราจะเอามะพร้าวเข้าไปนะครับ เอามะพร้าวเข้าไป นิดเดียวเพราะว่าที่เหลือเราจะเอามาแต่งหน้านะครับ ตามด้วยน้ำตาลครับ น้ำตาลทรายครับทุกคน แล้วก็โรย ความหวานนี่เลือกเอาเองนะครับอยากจะกินหวานมากหวานน้อยหวานพอดีพอดีหวานเป็นคำหวานหวานเยอะหวานน้อยนะฮะอยากเบาหวานหรือหนักหวานก็ตามใจเลยนะครับจริงๆมันคลุกยากมากเพราะว่ามันด้วยความมันเป็นข้าวเหนียวแต่ว่าเราก็ค่อยๆคลุกไปทีละนิดละหน่อยนะครับเป็ดจะเริ่มจัดจานนะทีเนี้ย เอามะพร้าวไว้นี่ก่อน มะพร้าวไว้นี่ เป็ดจะเริ่มจัดจานนะครับวางยังไงดีให้ทุกคนรู้สึกว่ามันสวยเออช่างมันเถอะ <laughs> เป็นรายการกินที่ไม่เหมือนชาวบ้านชาวเมืองอ่ะเป็นรายการกินที่ tie-in ไม่สวยอ่ะใครจะจ้างรีวิววะ <laughs> tie-in สินค้าไม่สวยนะเออนะครับอ่ะเราก็จะเอา ข้าวต้มมัดของเรามาเรียงนะครับ เรียงแบบนี้เลยเรียงให้สวยๆนะครับทุกคน อ่ะ มันสวยไหมวะ หวังว่านะหวังว่ามันจะสวย อ่า ต้องซ้อนกันถึงจะสวย น้ำลาย <coughs> กลืนน้ำลายแล้วนะกลืนน้ำลายตามแล้วนะ ต้องซ้อนกันแบบนี้ถึงจะสวย โรยไปเลย จริงๆปกติใช้มือนะ แต่ช่วงนี้ก็โควิดนะครับ พยายามเลี่ยงเลี่ยงการกินผ่านมือตัวเองนิดนึงนะฮะ เพื่อความปลอดภัยด้วยนะครับ ใส่มะพร้าวลงไป หลังจากใส่มะพร้าวเสร็จแล้วนะครับ ก็โรยน้ำตาลอีกหนึ่งช็อตนะครับ เพื่อความปัง เพื่อความเบาหวานนะครับ ทุกคน เออ โรยดีๆนะ อย่ามือหนักนะ <laughs> ทุกคนครับ หลังจากที่เราแต่งเสร็จเรียบร้อย ข้าวต้มหัวงอกของเราก็จะได้เป็นแบบนี้นะครับ ซึ่งไอ้ข้าวต้มหัวงอกเนี่ย เขาน่าจะได้ชื่อมาจาก มันเป็นข้าวต้มแล้วมันเอามาโรยหน้ามะพร้าว แล้วก็ด้วยน้ำตาลเนี่ย เขาก็เลยว่ามันเป็นข้าวต้มหัวงอกนะครับ ทุกคน วิธีการกินก็ อร่อยมาก <laughs> อืม อร่อย อร่อยจริง เดี๋ยวนะ แล้วประเด็นคือลืมถ่ายรูป ข้าวต้มสวยๆไว้อะ อืม มะพร้าว เขาเรียก มะพร้าวเปียกผงหรือเปล่าเนี่ย อืม ช่างมันเถอะ เรียกอะไรก็ไม่รู้ กินคู่กับมะพร้าวอร่อยมากทุกคน อืม แบบนี้เลย อืม มันสามารถกินให้อิ่มแทนข้าวได้เลยนะ อืม จริงๆ มันสามารถกินให้อิ่มแทนข้าวได้เลย เพราะว่า ไอ้ข้าวต้มเนี้ย มันก็เป็นข้าวแล้วอะ ในข้าวต้มมันจะมีกล้วย มีข้าว แล้วก็มีถั่วแดง บางที่เขาก็เรียกถั่วดำ งงมาก ตกลงถั่วแดงหรือถั่วดำ อืม อีแม่ มาซิมข้าวต้มหัวงอก ไปบ่ทันได้เฮ็ดเบิด เพราะว่าเป็นเรืออยู่ เรือมะพร้าว
บ่บ่ใส่บักพร้าวหรอก
อ๋อ
อันนี้น้ำตาลมีไปนี่
บ่ทันได้โรยหักโรยแบบนิดนึง
อันนี้มันหยัง
น้ำตาล
เอาน้ำตาลกูซื้อสีนั่นบ่แม่นติสี
บ่ได้บ่ได้เอาแกะมาบ่ได้เอาน้ำตาลทรายแดงมา น้ำตาลทรายขาวใส่เลย
น้ำตาลใส่แดงกูได้มาอยู่เดะล่ะ
เห็นอยู่บ่ทันได้แกะ อืม เจ้ารู้ประวัติความเป็นมาของข้าวต้มหัวงอกบ่ ผู้ใดพาเฮ็ดตั้งแต่สมัยตะกี้ <laughs> แบบว่าแบบเกิดมาเขาก็พาเฮ็ดกินแล้วจังซี่บ่
เอาผู้เฒ่าเฮ็ดสู่กินเนาะ
เฮ็ดคลิปแล้วบ่มีสาระนำเขา <laughs> พ่อเขาได้มานั่งถามว่าข้าวต้มหัวงอกที่มาที่ไปจังได๋
อืม
<laughs> เกิดมาก็ได้กินเลย เพิ่นขายคนจักบาท
คนละสิบห้าบาท หวาน
อิ่มแล้วบ่
พอแล้ว น้ำตาลขึ้น
ปิดประตูให้เป็นเนี่ย เสียงเพลงหมอลำมีแม่มันจะออกมาใส่กล่อง <laughs> เป็นโชคดีมากที่เป็ดทำแค่นี้ เพราะว่า ถ้าเป็ดทำเยอะกว่านี้ มันจะกินไม่หมด <coughs> มัดหนึ่งในเท่านี้อืม มัดใหญ่เท่าบ้านอ่ะอืม มัดใหญ่เท่าบ้านอ่ะ ใครไม่อิ่มให้มันรู้ไปสิ โอเคครับทุกคน คลิปหน้าเป็ดจะพาทุกคนมา ดูเมนูอะไรอีก มากินอะไรอีกนะครับ ฝากทุกคนติดตามกันด้วยในช่องนอนเช้าสตูดิโอนะครับ ใครยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องนอนเช้า อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วย ย้อนกลับไปย้อนกลับมาเนอะพูดสับสนตัวเองนะฮะ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ <laughs>